ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือ MG IM5 นะครับ ก็คือว่าเป็นรุ่นน้องของ MG IM6 นะครับที่ทำตลาดอยู่ในเมืองไทยนะครับ เพียงแต่ว่า IM5 เนี่ยเขาจะออกแนวประมาณสปอร์ตซีดานนะครับ ส่วน IM6 เนี่ยเขาจะเป็นแนว SUV นะครับ ด้วยทรวดทรงองค์เอวที่เขาจะเหมือนกันเหมือนกับแบบว่าเราบีบ IM6 ให้เตี้ยลงครับ ก็จะได้หุ่นเพรียวลมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความสวยงามเพียว แล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็น IM มากขึ้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยเห็นสปอร์ตแบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้พื้นที่ใช้ได้เลยครับ พื้นที่เก็บของด้านหลังนี่ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ กว้างขวางใช้ได้เลยนะครับ เพียงว่าอาจจะไม่สูงแต่ก็ค่อนข้างลึกนะครับ เก็บของได้มากมายแล้วก็จุใจเลยนะครับ คันนี้นี่ครับห้องโดยสารด้านหน้าครับก็จะออกแนวเป็นว่าจะออกแนวสปอร์ตนะครับมากกว่าหรูหราเนอะเส้นสายก็ล้อไปกับภายนอกภายในก็จะประมาณคล้ายๆกันนะครับ เพื่อให้ทั้งรถทั้งคันเนี่ยเป็นดีไซน์เดียวกันนะครับ เบาะนั่งก็จะคล้ายๆทรงโซฟาหน่อยแต่ก็นั่งสบายนะ ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฟีเจอร์ฟังก์ชันบอกเลยว่าอัดมาให้แบบเต็มๆเลยนะครับ และ IM5 เนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ เป็น Single Motor ตัวเริ่มต้นนะครับ Single Motor ตัว Long Range นะครับ แล้วก็ Dual Motor ตัว Performance นะครับ ซึ่งก็ต้องดูว่า MG เนี่ยเขาจะเอาตัวไหนเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดเนี่ยพละกำลังสูงสุดเนี่ยถึง 787 แรงม้าเลยครับ แรงบิด 800 นิวตันเมตรนะ แล้วก็แบตเตอรี่ 800 โวลต์ด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยพอพูดถึงทรงที่ออกจากข้างเรียวๆแล้วเนี่ย พื้นที่ภายในเป็นอย่างไรต้องบอกว่าเบาะหน้าเบาะหลังเนี่ยนั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งเลยครับ ถ้าเรานั่งกัน 4 คนนะ พื้นที่หลังพื้นที่วางแข้งวางขาเนี่ยค่อนข้างจะกว้างขวางทีเดียวครับสบายแล้วก็ด้วยทรงรถเขาที่เป็นสปอร์ตเนี่ยแต่ว่าพอเป็ดนั่งเนี่ยก็หัวก็ไม่ได้ติดหลังคาครับแต่ว่าเป็ดสูงแค่ 173นะแต่คนที่ 180 190 นี่ก็ต้องมาลองมานั่งดูเองนะครับ แล้วก็ส่วนทรงดีไซน์เนี่ยเป็ดว่าก็จะคล้ายๆกับ IM6 ครับเพียงแต่ว่าทำให้มันสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วมีหลังคากระจกให้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็เปิดไม่ได้นะ แค่ใสๆเฉยๆครับเบาะนั่งด้านหลังที่บอกไปแล้วว่า พื้นที่วางแข้งวางขานี้เยอะและตัวเบาะนั่งสบายครับ เป็นรถทรงสปอร์ตที่เบาะนั่งสบายโอบกระชับไปอย่างดีนะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย มีช่องเสียบ USB A USB C ให้ข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะ เนี่ยครับนี่คือภาพรวมของความเป็น IM5 นะครับที่เตรียมจะจำหน่ายเร็วๆนี้เนอะแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ